สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกทุกคนนะคะ และนี่ก็คือเกม The Sims 4 ค่ะสำหรับใน EP นี้นะคะ หรือว่าในคลิปนี้เนี่ย พี่ก็จะพาทุกคนนะคะมาเปิดร้านปิ้งย่างเกาหลีกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นที่แบบฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในซิมเราจะพลาดได้ยังไงนะคะทุกคน พี่ก็มีมอดพิเศษพิเศษมาฝากทุกคนมาแชร์กันด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะพี่ก็ได้สร้างร้านประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือร้านของพี่นะคะ เหลือตกแต่งข้างในนะคะ ให้เป็นแบบสไตล์ปิ้งย่างนะคะ โอเค นี่นะคะ วางของไว้เต็มเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเปิดร้านปิ้งย่างเกาหลีเหมือนพี่แบบนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดมอนนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าหาลิงก์ไม่เจอนะคะ ใต้คลิปนี้เนี่ยก็ให้ไปดูในคอมเมนต์นะคะ บางทีพี่ก็จะแปะไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะคะ นี่ร้านพี่ก็จะประมาณนี้นะคะ อายุเบาๆ โอ้ย ใครเนี่ย พรีเซนเตอร์เราเยอะมากทุกคน เฮ้ย ไม่ได้ละ โอเค ฝั่งนี้ก็พอประมาณ สไตล์ร้านปิ้งย่างก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน ก็จะมีรูปประมาณนี้นะคะ อันนี้พี่ขอเอารูปนี้ใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เชฟมาอยู่นี่ได้ยังไงอะ นี่นะคะ ต่อไปนั่นก็คือแบบขาดไม่ได้นะคะ โต๊ะ มาเลย มุมนี้ก็สักประมาณ2 ไม่ติดกันมาก ก็เผื่อลูกค้าเยอะอะเนาะ ตัวนี้ก็เอาเป็นแบบนั่ง2คนแล้วกัน จริงๆพี่ว่าจะทำแบบบุฟเฟ่ให้ด้วยนะคะ นี่ก็คือบุฟเฟ่ของพี่ ถามว่านี่คือบุฟเฟ่อะไรก็คือกับข้าวอะไรก็ตามนะคะ ให้แบบ เป็น refill นะคะ เติมฟรี เติมข้าวได้ ตักกิมจิได้อะไรประมาณนี้แหละ เปลี่ยนสีแป๊บ สีไม่เก๋เลยอะ โอเค ตักที่เดียวก็พอเนาะ ลูกค้าก็คงไม่เยอะขนาดนั้นอะ นี่นะคะ แถวนี้ไม่ตั้งโต๊ะดีกว่า เดี๋ยวแบบ คนเดินผ่านไปผ่านมา โอเค แบบนี้ก็ได้ และสิ่งที่ เขาอาจในมอสอาจจะไม่มีให้นะคะทุกคน แต่พี่อยากจะใส่มากๆเลยก็คือแบบว่าที่ดูดควันนะคะ ความจริงแล้วนะมีนะคะทุกคน ต่ำเกิน ต่ำเกิน ใส่แบบนี้ให้แบบทุกโต๊ะเลยนะคะ ให้มันแบบเหมาะสมหน่อย หัวเหม็นนะคะ ถ้าไม่มีที่ดูดควันเนี่ย ตรงนี้นะคะก็เป็นย่านแบบการค้าของพี่นะคะ ซึ่งพี่ก็ได้ไปโหลดมาจาก Ruby Red นะคะ นี่ เป็นย่านการค้าแบบใหญ่ๆเลยนะคะ มีร้านพี่แล้วก็ร้านเสื้อผ้าอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ร้านเค้ก ร้านดอกไม้นะคะ เป็นแหล่งชุมชนแบบ ได้ดีเลยแหละทุกคน และสิ่งต่อไปนะคะที่จะขาดไม่ได้นั่นก็คือเก้าอี้ โอเค ตัวนี้มากี่คน 4 คน ร้านก็แบบดูหรูดีนะ แต่ว่าเก้าอี้แบบ มาตรฐาน <laughs> มาตรฐานยังไงก็อย่างนั้น อันนี้เอาเป็นแบบนั่งสองคนดีกว่าเนาะ ชึบ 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 สักหน่อยละกัน เนี่ย พี่ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะคะ ว่าแบบว่าซิมแบบ มาทานได้ไหม จริงๆก็น่าจะมาได้แหละ เพราะว่าพี่เห็นเพื่อนคนอื่นเขาก็สามารถแบบเปิดร้านได้ให้ซิมมาทานได้นะคะ เรียบร้อย โต๊ะเก้าอี้เป็นไง เอามาอีกสักโต๊ะหนึ่งแล้วกัน ตรงนี้แบบนั่งสองคน ห่วงว่าซิมจะเดินได้ไหมเนี่ย ไปดูใกล้ๆนะคะ สิ่งที่เขาวางไว้นั่นก็คือแบบ หมูสามชั้น และสิ่งที่เขามีมาให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือซุปกิมจิค่ะทุกคน นี่ วางปึ้งลงไป แล้วก็มีไข่ตุ๋น ปึ้งลงไป สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือถาดพงถาดผักนะคะ ปึ้งลงไป อันนี้ไม่ใช่ละ ต้มยำกุ้งแล้วเนี่ย โซจู หันมาทางนี้แล้วกันเนาะ กินหลายขวด เบียร์ด้วย เบียร์ด้วย สักหนึ่ง เป็นไงคะ ดูเหมือนขึ้นมาบ้างหรือยัง อันนี้เป็นข้าวนะคะทุกคน ข้าว แล้วก็แบบ มีช้อนให้แบบนี้ แล้วก็มีช้อน แบบนี้ มากับเพื่อนอะไรยังไง และนี่ก็คือข้าวที่ ยังไม่ได้เปิดฝานะคะ โอเค เป็นไง เดี๋ยวเราแบบ หาถาดใส่หมูสามชั้นไม่เจออะ เขาใส่อะไรอะทุกคน อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์แบบ เคาน์เตอร์แคชเชียร์ของพี่นะคะ เอาเป๊ปซี่มา อันนี้เป็นสไปซ์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเกาหลีเนี่ยชอบแบบว่าดื่มเบียร์ผสมสไปซ์ผสมกับโซจูแบบ3อย่างไปเลยนะคะ เมาปิ้นไปเลย อันนี้เป็นเคาน์เตอร์แคชเชียร์เอาไว้คิดตังค์ อันนี้ก็เป็น หมูสามชั้นของพี่ พี่จัดให้ดูโต๊ะหนึ่งนะคะ เพราะว่า จะได้ไม่แบบเสียเวลาเนาะ เอาไข่ตุ๋นมาวางบนนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งความจริงแล้วเขาก็วางนะคะ เพื่อให้มันร้อน สั่งเนื้อมานิดหน่อย เนื้อซึ่งอยู่ในอันนี้ ทำไมไม่ได้อะทุกคนเขาเอาวางไว้ตรงไหนอะพี่งงว่ะ เอาวางไว้นี้เลย ย่างไปเลย ย่างไปเลย เอาไว้พี่หาเจอเดี๋ยวพี่จะปรับแต่งใหม่ละกัน เราจะเอาโซจูเนี้ยไปแช่ตู้กัน ตู้นี้ว่างพอดีเลยอะ เอาวางตรงไหนดีอะทุกคน เบียดเบียดกันตรงนี้ดีไหม แบบนี้แหละ นี้เราก็เอาเข้าไปวางในโต๊ะ เป็นประมาณว่าแบบให้ลูกค้าสามารถหยิบเองได้ ก็จะเล่นให้มันสมจริงนิดนึง มีหลายๆขวดหน่อยละกัน ใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปโหลดได้นะ ติดตั้งแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ มันจะช้าตรงเรามาหาของต่างๆนี่แหละ เพราะว่าแบบ ยิ่งคนที่แบบ พวกมอดเยอะอะไรเยอะแบบเนี้ยก็ยิ่งแบบแย่เข้าไปใหญ่เลยนะคะ อย่างพี่เนี่ยพี่แบบว่าก็ต้องหาไว้อะ ไม่งั้นพี่มานั่งหาก็คือแบบเสียเวลามาก อุ้ย เผลอไปขยาย เอาโซจูสัก6ขวดแล้วกันนะ เฮ้ย พี่เป็นอะไรเนี่ย ไปเผลอขยายแบบ ตลอดเลยนะคะทุกคน โอ เค แค่นี้ก็ได้แล้วแหละ จริง ส่วนโต๊ะอื่นเนี่ย ก็เอาไว้ค่อยไปตกแต่งกันแล้วกันเนาะ อันนี้พี่ก็จะแบบติดป้ายเยอะๆ เพราะว่าเราเน้นขายพวกนี้ เปลี่ยน ไม่เอาเชฟกอร์ดอน ฝั่งนี้จะติดให้แบบเป็นระเบียบนิดนึงแล้วกันนะทุกคน นี่ สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ครบพอดีเลยอะ พี่ขาดอะไรไปหรือเปล่าอะ ไม่น่าขาดแล้วนะ นี่นะคะ ก็คือแบบโต๊ะที่สมบูรณ์แบบ เฮ้ย อันนี้มีรูปเดียวได้ไงอะ นี่นะคะ เรียบร้อยทุกคน ร้านเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ปิ้งย่างเกาหลีนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านแบบ จะลบอันนี้ออก นี่นะคะ เป็นโซนแบบโซนการค้า มันจะมีแบบร้านขายเค้กอยู่ตรงนี้ ร้านขายดอกไม้อยู่ตรงนี้ ร้านขายเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีไอ้นันทนาการนะคะ ไอ้ข้างบนนี้ก็เป็นแบบร้านอาหารนะคะ นั่งชิลอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนของพี่ทางด้านนี้ก็เป็นร้านปิ้งย่างเกาหลีของเรา นี่อะไรแปะก๊วยเนี่ย เอาไปวางให้หมด เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะ นี่ สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้มอดนี้พี่ก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสามารถนะคะไปดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าไม่เจอใต้คลิปก็ให้ไปดูในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวพี่จะเอามาปักหมุดไว้ให้นะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นมอดของคนเกาหลีนะคะทุกคน เขาเอามาให้เรานะคะได้เล่นกัน ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่สร้างขึ้นมานะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่คงจะต้องขอตัวไปปิ้งย่างเกาหลีสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ พี่ก็จะหาซิมมาทานนะคะ ไม่รู้ว่าจะทานได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเห็นเพื่อนคนอื่นเนี่ยเขาสามารถทานได้อยู่นะคะ พี่ก็จะลองดูแล้วกันนะคะ ยังไงเนี่ยก่อนจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนอยากดูคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าพี่นะคะสามารถทำได้พี่ก็จะทำให้ดูนะคะ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ให้คอมเมนต์ถามมาได้นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอตัวไปปิ้งย่างเกาหลีก่อนละกัน